7 นาฬิกากับ 56 นาที คึกคักเป็นพิเศษเลยวันนี้ที่ระเบียงชมวิว ศูนย์ฝึกอบรมนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาแคมปิ้ง แล้วก็กินมื้อเช้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาจากไหนเนาะนี่เนาะนครสวรรค์โอ้มาไกลมาไกลครับผมครับผมอ่ะขอให้มีความสุขครับกับการเดินทางมาท่องเที่ยวที่เขาเขียวเนาะเมืองชลบุรีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเป็นบรรยากาศของการเตรียมนะครับมื้อเช้าเป็นข้าวต้ม เป็นขนมปังปิ้งนี่เลยนี่เลย
ใส่นมเยอะ
ตายนมเยอะๆนะ <laughs> คึกคักมากคึกคักมากวันนี้ นี่คือสีสันและบรรยากาศที่ศูนย์ฝึกอบรมระเบียงจุดชมวิวศูนย์ฝึกอบรมคึกคักมากๆอ่ะไปห้องน้ำอยู่ด้านหลังคึกคักมากๆวันนี้